สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ The ZOO รายการที่จะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวสวนสัตว์ทั่วประเทศเลย แล้วภาพที่ทุกท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือภารกิจแรกของการเปิดสวนสัตว์แห่งนี้ค่ะ ตอนนี้ตาลอยู่ที่สวนสัตว์อุบลราชธานี แล้วก็นัดไกด์คนพิเศษไว้ด้วย จะเป็นใครนั้นไปพบพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับไกด์คนพิเศษของเราแล้วละค่ะ นั่นก็คือท่านผอ.วันชัยตันวัฒนะ ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อกี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้วค่ะ กับภาพภารกิจที่เกิดขึ้นเมื่อวาน อยากให้ท่านผอ.เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าเมื่อวานนี้มีอะไรเกิดขึ้นที่สวนสัตว์บ้างคะ
ครับสำหรับเมื่อวานนี้วันที่ 9 กันยายน 2555 นั้นเราก็ได้ รับมอบสัตว์จากสวนสัตว์ต่างๆเข้ามา ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีเป็นชุดแรกนะครับต้องถือว่าบอกว่าเป็นชุดแรกเลยที่เข้ามา ก็จะมีกวางป่ามีเก้งมีเนื้อทรายมีละมั่ง ก็ เมื่อวานนี้ก็มาจาก2ที่ด้วยกันนะครับก็คือที่สวนสัตว์นครราชสีมาแล้วก็สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นขององค์การสวนสัตว์ของเราเนี่ยครับ ก็ในทางจังหวัดเองก็มีท่านเจ้าเมืองโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีมาต้อนรับนะครับส่วนขององค์การสวนสัตว์ก็มีท่านกรรมการองค์การสวนสัตว์และก็ท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ก็ มาเป็นเกียรติในการต้อนรับ สมาชิกใหม่ในครั้งนี้ด้วยกันครับ
แล้วก็อยากให้ท่านผอ.ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของสวนสัตว์อุบลราชธานีให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
ครับสวนสัตว์อุบลราชธานีของเราก็เป็นสวนสัตว์น้องใหม่นะครับซึ่งเราได้รับพื้นที่จากกรมป่าไม้นะครับโดยพื้นที่บริเวณ สวนป่าดงฟ้าหวนแห่งนี้นะครับชื่อเรียกยากสักนิดนึงนะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับก็เป็นลักษณะของป่าที่มีต้นไม้ใหญ่แล้วก็อยู่ใกล้ตัวเมืองอุบลมากอยู่ห่างจากตัวเมืองอุบลประมาณ12 กิโลเมตรนะครับสวนสัตว์อุบลราชธานีของเรานั้นก็ เริ่มก่อตั้งเมื่อปี 2550 นะครับมีการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆมากมายนะครับ เราอยู่ในพื้นที่ของสวนป่าดงฟ้าห่วนนะครับซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมด 1,217 ไร่นะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองอุบลประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับไม่ไกลนะครับออกไปนิดเดียวก็เข้าตัวเมืองแล้วนะครับแล้วก็ เรามี ปัจจุบันนั้นเรามีการก่อสร้างคอกสัตว์เสร็จแล้วประมาณ 30% ของโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดแล้วก็ เป็นที่มาที่ไปของการนำสัตว์เข้ามาเมื่อวานนี้
ค่ะพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะอยากให้ท่านผอช่วยอธิบายถึงการแบ่งโซนต่างๆของสวนสัตว์เรานิดนึงอะค่ะ
ครับสำหรับการแบ่งพื้นที่ใช้สอยหรือโซนนิ่งของสวนสัตว์อุบลราชธานีนั้นเราแยกออกเป็น2ส่วนหลักด้วยกันนะครับส่วนแรกคือส่วนบริการประชาชนนะครับส่วนที่เราอยู่แถวนี้นะครับเป็นอาคารต้อนรับเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
สำนักงานเป็นอะไรต่างๆนะครับและส่วนที่2เรื่องของเราเรียกว่าอาณาจักรสัตว์นะครับอาณาจักรสัตว์เนี่ยเราจะแบ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
โซนต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์กีบไทยสัตว์กีบต่างประเทศ
อืม
สัตว์กีบไทยก็จะพวกเก้งกวางทั้งหลายที่เป็นของไทยเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
สัตว์กีบต่างประเทศแล้วก็กลุ่มของสัตว์แอฟริกา
ค่ะ
สัตว์ผู้ล่าซึ่งเดี๋ยวเราคงจะเข้าไปดูในพื้นที่กัน
งั้นเดี๋ยวรบกวนท่านผอพาตาและก็ท่านผู้ชมไปเที่ยวพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ ท่านผอคะแล้วเป้าหมายของสวนสัตว์ของเราเนี่ยค่ะเราสร้างขึ้นเพื่ออะไรบ้างอะคะ
ครับสำหรับสวนสัตว์ขององค์การสวนสัตว์นั้นเราก็ มุ่งเน้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนของเยาวชนนะครับแล้วก็นอกจากนี้เป็นเรื่องของการให้การศึกษาสำหรับเยาวชนได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติสัตว์ป่านะครับแทนที่จะไปเล่นเกมตาม
ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าตามอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็สำคัญก็คือเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่าการศึกษาวิจัยเพื่อให้มีการเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าหายากต่างๆไม่ให้สูญพันธุ์ไปนะครับซึ่งตรงนี้เป็นภารกิจหลักขององค์การสวนสัตว์รวมถึงอุบลราชธานีของเราด้วยนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
เส้นทางของเราก็ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะอยู่ในป่านะครับมีความร่มรื่น
ต้นไม้เยอะมากเลยนะ
นะครับเป็นป่าผืนใหญ่ที่สุดที่อยู่ใกล้ตัวเมืองมากที่สุดนะครับตรงนี้ก็
ประชาชนก็เข้ามาท่องเที่ยวได้ใกล้ๆเลยเนาะ
ครับก็ตรงนี้ก็จะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวและประชาชนในจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงนะครับในอนาคตเราจะพัฒนาตรงนี้เป็นอาคาร
ค่ะ
Welcome Center ซึ่งรองรับประชาชนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในปีหน้านะครับซึ่งเราคาดว่าในปี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
2556 นี้เราจะเปิดบริการอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
2556
ครับ
นักท่องเที่ยวได้มาดูแน่
หรืออย่างเร็วไปปีนี้เดือนธันวาอาจจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาดู
ๆอ๋อ
เป็นการชั่วคราวก่อน
ค่ะ
นะครับอาจจะให้เข้ามาทดลองเข้าชม
ค่ะ
แต่ปีหน้าเนี่ยก็จะเปิดเป็นทางการครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ตอนนี้สวนสัตว์อุบลราชธานีของเราอะค่ะคาดว่าแล้วเสร็จไปแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะท่านผอ
ครับสำหรับตามผังแม่บทนั้นเราได้พัฒนาพื้นที่มาแล้วรวมแล้ว 30% ด้วยกันนะครับซึ่งเรามีคอกสัตว์
ค่ะ
ในกลุ่มของคอก สัตว์กีบไทยสัตว์กีบต่างประเทศสัตว์แอฟริกา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สัตว์ ผู้ล่า
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกเสือ เสือโคร่งสิงโตเสือดาวนะครับซึ่งตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับเพียงแต่ว่ารอเวลาที่จะเคลื่อนย้ายสัตว์เข้ามาในช่วงที่จะใกล้เปิดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ และนี่เรารับสัตว์มาจากที่ไหนบ้างอะคะ
ก็ สำหรับสัตว์ที่จะนำเข้ามาในสวนสัตว์อุบลนั้น
ค่ะ
90% เป็นสัตว์ที่มีอยู่แล้วในองค์การสวนสัตว์ของเรานะครับเพราะขยายพันธุ์อยู่ที่โคราชที่เขาเขียวที่เขาดิน
ค่ะ
หรือที่เชียงใหม่ที่ขอนแก่นก็แล้วแต่ที่เรามีเยอะเราก็นำระบายออกมาที่นี่เพื่อที่จะมาเลี้ยงขยายพันธุ์ให้นักท่องเที่ยวในเขตนี้ได้ชมกันอย่างชุดแรกที่นำเข้ามาเมื่อวานนี้ก็เป็นมาจากที่สวนสัตว์นครราชสีมาแล้วก็ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ค่ะ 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 ค่ะแล้วเมื่อกี้ที่ผ่านมาค่ะตอนเห็นว่ามี ลูกรังที่เป็นเหล็กหมุนๆนี่ทำเพื่ออะไรอะคะท่านผอ
ครับ ก็ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราผ่านเข้ามาในบริเวณคอกสัตว์โซนแรกแล้วนะครับเป็นสัตว์กีบไทยนะครับสำหรับลูกระนาดนั้นเราสำหรับกันไม่ให้สัตว์นั้นออกนะครับสัตว์ก็จะไม่กล้าเดินออกไปนะครับตรงนี้ก็จะจัดแสดง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สัตว์กีบไทยจำพวกเก้งกวางเนื้อทราย
ค่ะ
ละมั่งรวมถึงกวางป่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของเรานะครับ
ค่ะ เราจะจัดเป็นแบบโซนเหมือนเปิดเลยปะคะเหมือนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวไหมคะที่จะเป็น
ลักษณะ การจัดแสดงก็คล้ายๆกับสวนสัตว์เปิดแต่ว่าแนวคิดในการออกแบบของสวนสัตว์อุบลราชธานีเนี่ยเราเรียกว่า
ค่ะ
Jungle Park นะครับเป็นลักษณะของสวนสัตว์ผสมกับป่าผสมผสานกับป่าซึ่งเรามีความสมบูรณ์ในพื้นที่อยู่นี้อยู่แล้วนะครับสังเกตว่าเข้ามาเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นมองเห็นหรือว่าเห็นคอกเห็นกรงเลยแต่ตรงนี้คือบริเวณที่เลี้ยงสัตว์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในอนาคตเราก็จะเห็นภาพของกวางของเก้งต่างๆมาเดินให้เราชมนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
อ๋อใกล้ชิดเลย
ก็ต้องนั่งอยู่บนรถ
อ๋อค่ะ
ห้ามลงไป ตอนนี้เราก็ถือว่าเข้ามาในเขตโซนที่2แล้วเป็นในส่วนของสัตว์กีบต่างประเทศนะครับซึ่งตรงนี้เราจะมีพวกของไนอาร่าพวกบาราซิงนิลกายนะครับรวมถึงวอเตอร์บัก
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
กวางดาวที่เป็นสัตว์เป็นพวกกวางของต่างประเทศนะครับที่มาของสัตว์กลุ่มนี้ก็คือสัตว์ที่เราเพาะขยายพันธุ์ในสวนสัตว์อื่นๆนะครับอาจจะมีต้องนำเข้ามาบ้างเพื่อเป็นการปรับปรุงสายพันธุ์
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้เราก็จะมาเข้าในเขตของอาณาจักรสัตว์ผู้ล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งฟังดูน่ากลัวหน่อยครับ
<chuckles>
ก็กลุ่มของเสือโคร่งสิงโตเสือดาวเสือดำ
ค่ะ
รวมถึงไฮไลท์ของโซนนี้ก็จะเป็นพวกของเสือขาวนะครับซึ่ง
อ๋อ
อนาคตเราก็จะนำเข้ามาจัดแสดงก็ภายในปีนี้แหละครับอีกไม่กี่เดือนนี้นะครับ
ค่ะ
สังเกตถึงการจัดแสดงของสัตว์พวกนี้เราจะมีคูเราเรียกว่าคูแห้งแต่ว่าอนาคตเราจะเติมน้ำหรือไม่เติมก็ได้ตรงนี้มีความกว้างพอที่สัตว์นั้นจะไม่กระโดดออกมาได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ กระโดดออกมาค่ะ
แล้วก็จะมีแนวที่เป็นต้นเหมือนต้นตะไคร้ที่เป็นลวดนะฮะตรงนี้ก็คือรั้วไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ด้านหลังก็จะเป็นกำแพงเป็น ข้อกักอยู่ด้านหลังกำแพงอีกชั้นหนึ่งนะครับ
เรียกได้ว่าร่มรื่นมากๆเลยนะคะเหมือนเขาอยู่ในธรรมชาติจริงๆเลยเพราะว่าอยู่ในป่าด้วย
ครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็
ใช่
เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
สัตว์พวกนี้เราจะ เก็บเข้าคอกกักทุกวันนะครับตอนเย็นแล้วก็ฝึกให้เขาเข้าไปกินอาหารในคอกแล้วปิดไว้อันนั้นก็เพื่อความปลอดภัยนะครับเช้ามาพนักงานก็จะมาดูแลทำความสะอาดตรวจความเรียบร้อยเสร็จแล้วถึงจะปล่อยสัตว์ออกมา
ค่ะ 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 แล้วจุดนี้ที่เรายืนอยู่นี่เรียกว่าอะไรอะคะท่านผอ
ครับสำหรับบริเวณนี้เราเรียกว่าอ่างเก็บน้ำหนองบะโก่งนะครับสำหรับบริเวณอ่างเก็บน้ำหนองบะโก่งนี้นอกจากเราจะเก็บน้ำไว้สำรองใช้ในพื้นที่โครงการแล้วนะครับ
ค่ะ
เรายังมีการจัดแสดงสัตว์ซึ่งเราจะเห็นว่ามีเกาะอยู่ด้านในนะครับมีต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งเราจะจัดแสดงในชะนีนะครับชะนีถือว่าเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของสวนสัตว์อุบลราชธานีแล้วก็เป็นสัตว์ป่าหายากของประเทศไทยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในพวกนี้ก็ชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะพัฒนาเป็นที่พัก
ค่ะ
แบบกึ่งธรรมชาติอยู่ด้านหลังของพื้นที่เราของเราเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็น
อืมค่ะ
ที่พักให้นักท่องเที่ยวที่ชอบพักอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับแล้วก็
ค่ะ
ชมชีวิตสัตว์ป่าในสวนสัตว์
สังเกตเห็นว่าหินแบบนี้นี่ สร้างไว้เพื่ออะไรอะคะ
ครับโซนพวกนี้เรา
ค่ะ
ทำเป็นที่สำหรับเลี้ยงให้อาหารสัตว์นะครับโดยเฉพาะกลุ่มของแอนติโลปกลุ่มของนกกระจอกเทศก็จะเข้ามากินอาหารแล้วก็หลบแดดหลบฝนในนี้ได้นะครับส่วนของยีราฟก็จะไปหลบตรงดอกเห็ดสูงๆตรงนู้นนะครับจะมีร่มสูงๆอยู่ให้เขานะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ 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 ค่ะงั้นก็อยากให้ท่านผอเชิญชวนนักท่องเที่ยวสำหรับการท่องเที่ยวในอนาคตของสวนสัตว์อุบลราชธานีนิดนึงค่ะ
ครับสวนสัตว์อุบลราชธานีนี้ถือเป็นสวนสัตว์แห่งใหม่ขององค์การสวนสัตว์นะครับแล้วก็เป็นแห่งเดียวในอีสานตอนใต้นะครับในบริเวณ
ค่ะ
พื้นที่ลุ่มน้ำโขงตรงนี้ติดกับลาวและเขมรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะเปิดบริการเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญนักท่องเที่ยวแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาเที่ยวชม ที่มีโอกาสแวะมาเยี่ยมเยือนแถวอุบลราชธานีนะครับได้แวะเข้ามาเที่ยวชมธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ของป่าที่สมบูรณ์มากแห่งหนึ่งแล้วก็ชมสัตว์ป่าชมการจัดแสดงสัตว์ที่นี่นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ถือว่าเที่ยวได้ครบรอบใหญ่ๆของสวนสัตว์อุบลราชธานีแล้วนะคะ
ครับก็ระยะทางทั้งสิ้น 4 กิโลนั้นเรา
ค่ะ
วิ่งมาทั้งหมด 40 นาทีด้วยกันนะครับก็ได้ชมความสวยงามของป่าและก็ธรรมชาติสัตว์ป่าในบริเวณสวนสัตว์อุบลราชธานีมาครบรอบครับ
และวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณไกด์คนพิเศษของเราค่ะท่านผอ.วันชัยตันวัฒนะนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ และท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าครั้งหน้า THE ZOO จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสวนสัตว์ไหนติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ